ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อันดับร่วมไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่จริงๆไอ้90ก็คะแนนนำอยู่แล้วจริงๆอ่ะมัน พูดบา จริง กูยกให้มันเป็นที่หนึ่งเลยนะเว้ย90
ผมก็ยกให้พี่เป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งในใจอ่ะพี่ชาย
ไม่แต่จริงๆอ่ะคือแบบ
มึงบอกออมเด็ก
มึงโหวต
อีดไปไหนวะ
แบบพวกปัจจุบันดีปัจจุบันอ่ะใครที่มันแบบเป็นอย่างนั้นอะมึงอย่าไปบ่นเรื่องแบบ
มาแล้ว
ปัจจุบันอ่ะต้องมีต้องถ้าต้องมีไอ้หนุ่ม
เรื่องใหญ่
ปัจจุบันมีไอ้หนุ่ม
ยังไม่ ready ยังไม่ ready
มีไอ้หลามมีอะไรเงี้ยพวกเนี้ยพวกปัจจุบัน
ไอพวกไม่โกไง หลังโกพวกเนี้ย step หลังโกเยอะไง
ว่าจะเรียกทำไม
ไม่ได้มีหลักฐาน
ไหวเดียวอะแม่
ว่าจะเรียกทำไมนี่
อะไร
เคยว่าอาจารย์
ว่าภูผาทำไมนี่
เอ้า อะไร
อาทิตย์
หน้าตาแบบนี้
หลังโกมึงก็ไปนอนไงเดียวผิดตรงไหนเนี่ย
ใช่ใช่
ก็มึงหลังโกไง
พี่ปล่อยเขาตีไปก่อนไหม
ถ้าพอเห็นเงียบๆอย่างนี้ก็ร้ายนะ
จริงๆไอ้มาโคตรอะควันติดนะเว้ยมันมีสาวในเมืองแบบเคอย่างเยอะ
อย่างแซ่บอ่ะสาวแซ่บ
ตีกันไปก่อนไหม
เออมาโคตรจ้ะ
ยังไม่ลืม
เฮ้ย พี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนนไม่ตายได้ไง มันลุมกูเลยดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นเพื่อน อ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้สักตัว โอเคไม่ได้เล่น
เฮ้ยไปข้างหลังออกไปข้างหลัง
อ้าว สวย
ข้าหน่อยข้าหน่อย ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
พวกกูเดินก็ต้องมันคือการอันตรายไม่มีสักวันที่กูจะตายไม่แต่พอให้มันทลาย
ฆ่าผมหน่อยฆ่าผมหน่อย
ไม่ฆ่ามันก็รีนะหลักไอ้ผาใช่
ใช่เหรอ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไป
จานตายอ่ะ
นั่นเลยทำไมกูตายนะ
เฮ้ยพี่คิวมีไม้บวก5เหรอครับพี่ ตกใจ
ปิดเพลงเลยเนี่ย
คิวต่อไปก็พี่ใครนะพี่เลี้ยว พี่ตังกวย
เอาวะเอาวะ
ไม่รู้อะใครขึ้นบวก3มาได้ก่อนก็ค่อยมาบอกแล้วกัน
ขึ้นรถก่อนไหม
เนี่ยปากไม่ออกก็งี้แหละถูกไหมล่ะ พี่มาน้องก็ต้องจำไว้ว่าต้องออกไม่ใช่
ไม่พี่ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงว่าออกไม่มีอะไรเลยมาแบบข้างหลังด้วยมาแบบข้างๆไปจากไกลๆอะใคร
ออโตเมติกเหรอ
มองไม่เห็นนะดิ
ภาพไม่ตรงภาพไม่ตรงพี่เห็นมึงอยู่ไกลเลยอะมึงโดนอะไรไม่รู้
ถ้าเป็นไฟจริงอะน้ำตาไหลอะ
ขอบคุณครับ
เลยเนี่ย
แต่กำลังชึกชักชึกชัก
แต่ขอบคุณเขาด้วย
แม่งตายไปแล้วด้วย